อะไรตกแม่
อ่ะเต้นเปิดวงเต้นเปิดวงอ่ะเต้นเปิดวง
ไอ อะไรนะกระดุมตก
กระดุมหล่น
กระดุมหล่น
เธอต้องเต้นเปิดวงเติม
หัวมันมากเลยอะ
หวัดดีทุกคนนะคะ
อ๋อ
วันนี้มาดูน้องนิชานะคะ เนาะ
น้องนิชาทำอะไรอ่ะพูดติน้องนิชาทำอะไรวันนี้
กับ วันนี้น้องนิชา
ไป after party ใช่ปะ
รู้ไหม ไป after party ยำค่ะ
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยไม่ใช่ไป after party
ตีมอะไรวันนี้
วันนี้เหรอ ไม่บอก
ดิสโก้ดิสโก้
เมทัลลิกไม่ใช่เหรอ
อุ๊ย
ดิสโก้เม
เธอ
ดิสโก้
ทัลลิก สองอันเลยดิสโก้เมทัลลิก
อ่า
ฉันอยากเห็น ท่านผู้ชมคงอยากเห็นจังหวะดิสโก้ที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
เพลงก็จะพูดไปเขาก็รู้หมดว่าฉันเป็นครูสอนเต้นดิสโก้
ไม่ต้องนิดนึงแล้วล่ะ
เอ
ไม่ได้
พอก่อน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 
อ
อุ้ยนิดเดียวนะนิดเดียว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 
เดี๋ยวนิดเดียวก่อนนิดเดียวก่อนเดี๋ยวคนดูน้อย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ให้คนดูเข้ามาอีกนิดนึงนะฮะ
คนดู
นิดเดียว
คนดูขึ้นแล้ว
นิดเดียวนะคะ
นิดนึงนะฮะถ้าอยากดูกดหัวใจรัวๆมาให้
ขึ้นแล้วอารมณ์ขึ้น
อาจารย์พี่เติมด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าจัดสักหนึ่งเพลงค่ะ
อ่ะ เราต้องเปิดเพลงอะไรที่ไม่โดนลิขสิทธิ์วะ
ฮะ
อุ้ยหัวมันมากเลยอ่ะ
ต้องเปิดเพลงอะไรถึงจะไม่โดนลิขสิทธิ์อะต้า
ลองเอาค่ะ
ไม่เอา
เอา
เราจะได้เห็นจังหวะดิสโก้ที่ถูกต้องนะฮะ
วันนี้เราจะเห็นนะคะ
ทั้งหมดแล้ว
เทคนิคการแต่งหน้านะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
วันนี้จะมีผมพ่อปู่แม่ย่านะคะ
อุ้ยหรือว่าเราเอาผมแบบยาวถึงพื้น
เกิด ฮัลโหล
วันนั้นที่นิชาเข้า
ฮัลโหลครับ
top five ได้นะครับ
อ๋ออยู่ชั้น3แล้วใช่ไหม
ประเด็นหลักๆเลยก็คือ
ไม่อยู่ตรงไหนต้า
ออกไป
พี่เติม
เดี๋ยวกูต้องไปสแกนจ่ายครับด้วยโอเคครับ
เอ้า
อะไรอ่ะโอ้ยคันหัวมากเลยอะแม่
มึงก็มา เล่นกับคนดูก่อนคนดูเท่าไหร่นะนิชา
ไม่ มันเตือนให้กินน้ำ
อ๋อต้องกินน้ำแบบตามเวลาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แต่ว่าหนูไม่ได้กินหรอกหนูก็เปิดไปงั้นแหละ
อืม
ให้มันดูดี
ให้ดู healthy ไปก่อน
ให้ดู healthy ไว้ก่อน
นี่แหละค่ะแรงจูงใจที่ทำให้นิชาไม่นิชาเข้าห้านะคะวันนั้นเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยจริงๆอยู่
MUT 09นิชา
เอาให้ถูก เอาให้ดีเอาให้ดีแม่อย่าให้ข้าเสียชื่อ
ไม่ฉันอะ
พูนโมค่ะ
เออฉันอะฉันจำได้ว่าโพหรือพูนเนาะอะไร
เอาใหม่เอาใหม่
โอน
เอาให้ดีเอาให้นิชาภูมิใจ
เออแต่นามสกุลหนูยากจริงทุกคนพูดผิด
เออพูนโพคา
พิธีกรยังพูดผิดเลย
เออ
ว้าว
MUT ว
อ่ะต่อสิ อย่าหยุดสิ
เดี๋ยวเธอบางกล้องไงเมื่อกี้มันก็เลยแบบว่าช็อต feel ไงช็อต
โอเค เอาชุดมาแขวนแล้ว
อุ้ยเขาบอกว่าคนหลังสวยมาก
โอ๊ย เห็นมากระตาค่ะ
อ่ะ
เห็นสวยจริงๆเห็นมากระตาจริงๆสวย
ผิว ดู เหมือนนี่คือ
เขาเป็นสไตล์สายฝอ
ใช
เอาแสงข้างไหนแสง่ข้างไหน วิชาแสงข้างไหน
อ๋อหนูอยากเปิดหน้าฝั่งนี้
โอเค
หรือแม่ว่าไงเพราะว่าหน้าฝั่งนี้สวย
นี่ช่างผมจาก South App นะคะ นำเข้า
ทำเหมือนต้องซาวแอปด้วยว่ะ
สาวแอป
เอ้าเธอ South App คือ fierce มากนะเธอ
มาเชียร์ยังไงไหนพูดให้ผู้ชมเขาฟังดิ
แต่ช่างหน้ามาจากจาเมกานะคะ
ค่ะ เฮียมาก ไม่เคยมีอะไรที่ดีเลย
เขาให้ช่างผมเสว
ช่างผมเสียว โอ้ my god
จะเอฟช่างผมอีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับผม
เอฟลำไยด้วยจ้า
โอ้ยลืมปักตะกร้าปัก
ปักเลย
ปากกาปากกาปากกา
ตะกร้า ปักตะกร้าปักตะกร้า
ยังไม่ได้กินเลยลำไยเนี่ย
โอ้ยแป๊บนึงตลกมากเลยอะ
ถ้า ไฟอยู่ไหนวะไฟอยู่ในรถเหรอ
เออไฟอยู่ไหนมันมืดใช่ไหม
มันมืดจังเลยอ่ะ
อีแต่ก็ไม่มั่นใจอ่ะ
แล้วรถอยู่นู่น
โอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วน่ากลัวมาก
ปักตะกร้าด้วยจ้า
คือทุกไลฟ์ ทุกไลฟ์ที่ มี พี่ต้า ทุกคนจะ F พี่ต้า
จริงเหรอ
ใช่
เออหาไฟส่วนตัวหาไฟส่วนตัวแหละ
อ่ะ
ไม่ได้เติม
เออเขายังชั่วหน่อย เออ เขายังชั่วหน่อยหน้าสว่างขึ้นมาแล้ว
เออสว่างขึ้นเลยอ่ะ
ตอนแรก
หนูว่ามุมมันดีนะพี่เติมมุมดีละ
ผิว ผิวดูเสมอเลยผิวเสมอนิชาเลย
เออโอ้ยเมื่อกี้หน้าดำไม่มั่นใจเลยอ่ะเออตอนนี้หน้าสว่างขึ้นแล้ว
มุมดีละมุมดีละ
เอออ่ะโอเคได้
เยี่ยมมาก
มุมนี้เลิศละ
ไม่มีไฟเหรอในเนี้ย
ฮะ
ไม่มีใครทิ้งไฟวงไว้เหรอ
ไม่มี
ไม่มีใครใช้
เหรอ
ไม่มีใครใช้
เหมือนจะมีปะ
อีแน็กไง
เออเหมือนแน็กมันจะทิ้งแล้วปะ
ในล็อกเกอร์เหรอ
เอามันไปงานแต่งลืมไป
ดูเลย
นางไปแต่งพี่ชลลี่อยู่
พี่ชลลี่ด้วยนี่วันเนี้ย
มาแต่งโซลี่เสร็จแล้วมันบินต่อเลยบินต่อภูเก็ต
เออ
ไม่ใช่ชลลี่น้องรักนะทุกคน
ไม่ใช่นะคะ
หนูก็เคยเข้าใจผิด
ไม่ใช่
พี่ชลลี่เขาก็เรียกแบบเรียกให้เสมอภาคเนาะให้ทุกคู่
ผมมันก็ดีอยู่นะ มันจะเก็บง่ายขึ้นปะคะ
เราไม่หวั่นค่ะ
อุ้ยน่าเกลียดมากเลยอ่ะผมหนูมันมากเลย
เรื่องผมมัน
อันนี้แม่ยังไม่ได้ใส่เจลไม่ได้ใส่อะไรเลยใช่ปะ
อย่าง
อืม <laughs> ทอดไข่ได้เลย
เธอเดี๋ยวเราควรจะโทรหาพี่ไก่ก่อนว่าเราจะทำทรงบาร์บี้
อ่ะงั้นโทรเพลงโทรเลยเร็ว
เหนื่อยในการที่แบบ
ๆไม่งั้นถามเขาก่อนจะเอาทรงอะไรเร็วๆได้ทำเวลา
เออ
แป๊บนึง
ไม่มีแล้ว ไฟไม่ไหม้ไม่ใช่ทีมลำพูนนะคะ
หนูว่าทรงนี้มันเลิศ
เออบอกนิชาอยากทำจบ
ไม่ทรงเนี้ยเหรอ
แต่พี่ไก่บอกทำทรงอะไรก็ได้ที่หนูอยากทำ
โอเคจบ
หรออ่ะโอเค
เอ อ
จบ
อาจจะกันทรงนี้แหละเนี่ยได้เลย
เออนะ
ขโมย นิชาขโมย
ก็น่ารักนะ ก็ไม่ผิด ก็ after party ไง
เออ
งานเริ่มกี่โมงคะ
ตี 2:30ถึงตี 5ค่ะ
น่าจะลงทะเบียน6:30แล้วทุกคน
แต่ว่า top five ต้องไปถึง5 โมงเพราะว่าต้องถ่ายรูป
โมงเออใช่เพื่อนหนูมาดูด้วยแล้วเพื่อนก็บอกว่าหนูชอบสระผมมาก หนู love การสระผม
มาถึงเธอเหรอ
ใช่เขาประชดแหละหนูไม่ชอบสระผม
อืม
หนูชอบหัวหยือ ทุกคนต้องเข้าใจว่าเวลาเราหนีบมาม่าปุ๊บอะ
ลืม มองบอก
ยิ่งผมเหนียวอะยิ่งทำฟาร่าสวย
อืม
เนาะใช่ไหมพี่ต้า
อืม
อืม
แต่ทรงเนี้ยบีบไว้ดิวไว้ประมาณตั้งแต่ตอนบาร์บี้อ่ะ
เนาะ
ยังไม่ได้ทำ
เออ
ยัง
ยังไม่
เลย
ไม่ได้ทำเลยจนประกวดจบ
ได้ทำเลย อยากทำมาก มีคนจะไปเจอกันนะคะ
ใช่ก็มีแฟนคลับไปเยอะนะใครแฟนคลับน้องแฟนคลับ
ใช่
เดี๋ยวให้มึงดูทำไม
และหลายๆหมายเลขก็ไปเจอกันที่นู่นเนาะวันนี้
เอายังไม่ได้เอา
ชุดเป็นแบบไหนคะเย็นนี้ไม่บอกหรอก
เออ
อ่านดูดิ
เนี่ย
ละเมิดแล้วพี่เพลงกดยกเลิกให้หน่อยหมายถึงยืนยันก็ได้ยกเลิกก็ได้ยืนยันก็ได้
ทำไมถึงละเมิดอะไรอ่ะ
เพราะเราไม่ได้ขายของ
ก็ขายของด้วยตอนนี้
อ่ะทุกคนอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวอันนี้มันจะทำให้ละเมิดน้อยลงอ่ะ